พระอาจารย์ถนอมทีปังกโลกราบนมัสการพระอาจารย์ทุกรูป อาจารย์ณที่นี้ทุกท่าน แล้วก็ พี่ๆน้องๆที่เข้าอบรมทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นวันที่อยากจะขอบคุณทุกคน โดยเฉพาะนะคะกราบขอบคุณในความเมตตาของพระอาจารย์ถนอมทีปังกโล และทีมงานทุกท่านที่ได้ มาให้โอกาสกับพวกเรา มาเป็นวิทยากรให้กับพวกเรา ทั้งๆที่ท่านมีเวลาน้อยมาก บังเอิญที่ว่าตัวเองไปมองเห็นว่าท่านมีตารางที่ว่าไปธุดงค์ในกลุ่มของเอ่อทีมธุดงค์นานาชาติ แล้วก็คือเป็นการธุดงค์เพื่อสันติภาพจากภาคเหนือมาสู่ภาคอีสาน แล้วจะมีเวลาว่างช่วงนี้จนถึงประมาณวันที่วันที่สิบ ที่ท่านจะไปภาคใต้ต่อนะคะ เห็นตารางนี้ปุ๊บนะคะ ก็เลยก็เลยโทรศัพท์ไปถามท่าน บอกว่าพระอาจารย์ พระอาจารย์จะมาให้ความรู้กับลูกศิษย์ที่ขอนแก่นได้ไหม พระอาจารย์ก็เลยบอกว่าขอดูก่อน ขอเดินธุดงค์ก่อนสักช่วงหนึ่ง แล้วถึงจะบอกว่าสามารถที่จะมาได้หรือเปล่านะคะ ท่านบอกว่าประมาณวันที่สิบสาม สิบสี่ ถึงจะให้คำตอบได้นะคะ ก็ประมาณวันที่สิบห้า ท่านให้คำตอบว่าท่านสามารถที่จะมาให้ความรู้ได้ ก็เลย ก็เลยมีเวลาประชาสัมพันธ์ได้ ไม่ ไม่มากนักนะคะ แต่ความคาดหวังก็คือก็คาดหวังด้วยความที่เคยไปอบรมที่ตำหนักจัดกระดูกที่สารพีเชียงใหม่ สามครั้ง แล้วก็ได้นิมนต์ท่านมาให้ความรู้กับน้องๆที่วัดโพสามครั้ง ก็คือทุกครั้งเราจะได้ความรู้ที่หลากหลาย เนื่องจากว่าท่านเป็นผู้ที่มีองค์ความรู้อยู่ อยู่กับตัวค่อนข้างมากนะคะ คือแต่ละครั้งที่มาอย่างเช่นมาในครั้งนี้เราก็จะรู้ว่าเออท่านมีศาสตร์ใหม่ๆที่จะมาแนะนำมาบอกมาสอนต่อเนื่องนะคะ เป็น เป็นผู้ที่มี ความรู้และประสบการณ์มาก จนเรามีความรู้สึกว่าโอ้ถ้าท่านตอบตกลงที่จะมาเนี่ยถือว่าเป็นบุญมากของพวกเรา ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงมากเลยเจ้าค่ะ
สาธุ
แล้ว แล้วในครั้งนี้ขออนุญาตอีกนิดนึงนะคะ ครั้งนี้ที่เราจัดโครงการนี้ขึ้นมานะคะ ต้องขอขอบคุณท่านศาสตราจารย์นายแพทย์อมรเปรมกมล ที่เมื่อปรึกษาแล้วบอกว่าจะนิมนต์พระอาจารย์มาสอน ท่านตอบตกลงทันทีนะคะ เลยทำให้เราสามารถที่จะ ที่จะ ประชาสัมพันธ์ออกไปได้ว่าเราจะมีการจัดโครงการนี้ขึ้นมานะคะ ค่ะ ก็ ต้องบอกว่าการทำภารกิจในครั้งนี้ ถือว่าเป็นการทำอย่างเร่งด่วนทุกอย่าง ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ได้ช่วยงานนะคะ อาจารย์อมรรัตน์นะคะ ก็จะเป็นอีกผู้หนึ่งที่ได้ช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะคะ อาจารย์จุฬารัตน์นะคะ ทีมงานนวดรุ่นสี่ทุกคนนะคะ ค่ะ แล้วก็น้องนวดรุ่นยี่สิบ น้องนวดรุ่นสาม รวมถึงพี่ๆน้องๆที่เคยรู้จักกันมาก่อนนะคะ อย่างน้องกองแก้วนะคะ บอกประชาสัมพันธ์ปุ๊บไปในกลุ่มเครือข่ายวัดโพ คือ พอประชาสัมพันธ์ไปไม่ถึงห้านาทีบอกมาเลยหนูค่ะ สนใจค่ะ คือพอเห็นแล้วเราเรารู้สึกเลยว่าเออเราจะมีเพื่อนพี่น้องร่วมเครือข่ายที่จะ เป็นโรงพยาบาลเคลื่อนที่เป็นหมอมือเปล่าเคลื่อนที่เหมือนดังเจตนารมณ์ของพระอาจารย์ พระอาจารย์บอกว่าการที่จะรักษาผู้คน เวลาเราจะไปไหนมาไหน สิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือมือเปล่า นะคะ ความเป็นหมอมือเปล่าจะไปได้ง่ายที่สุด เพราะไม่ต้องบรรทุกอะไรไปนะคะ มีแต่ตัวและหัวใจด้วยสมองและสองมือของเราจะช่วยเหลือคนได้มาก และที่จะ ขอบคุณมากที่สุดก็คือขอบคุณคนไข้ คนไข้ที่มาที่คลินิก ทำให้เรามองเห็นว่า ในช่วงแรกของการเปิดคลินิกที่นี่ เวลาคนไข้เข้ามา คนไข้ที่ต้องการมานวดก็จะมีระดับหนึ่งส่งมานวด ก็คืออย่างสมมุติว่ามาสักร้อยคนก็จะส่งมานวดสัก สิบกว่าคน ยี่สิบคนถึงสามสิบคน แต่พอช่วงหลังคนไข้ต้องการมานวดเพิ่มมากขึ้น ตอนนี้คนไข้ที่ต้องการมานวดเกินกว่าครึ่งหรือค่อนนะคะ มันเป็นปัญหาที่ว่าจะทำยังไงที่จะช่วยกันดูแลคนไข้ให้ได้รับประโยชน์สูงสุดนะคะ ได้รับยาก็เป็นผลดี ได้รับการนวดก็ยิ่งดี ถ้าได้ทั้งยาทั้งนวดยิ่งจะดีมากยิ่งขึ้น ก็ มองว่าทุกคนที่เข้ามาเนี้ยเป็นผู้ที่จะช่วยกันที่จะได้ดูแลคนไข้ต่อไป ให้เกิดผลดียิ่งขึ้น ทำให้แพทย์แผนไทยของเราได้เกิดการพัฒนาเป็นเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ช่วยเหลือคนไข้ให้มีคุณภาพชีวิตได้ดีขึ้นนะคะ คาดคาดหวังอย่างนั้น แล้วก็มองว่าเมื่อเราตั้งรายกลุ่มไว้นะคะ ขอรบกวนว่า แต่ละท่านที่สามารถใช้วิชาความรู้จากพระอาจารย์ แล้วทำทำให้เกิดผล ช่วยแชร์ช่วยมาบอกเล่าสู่กันฟังด้วยนะคะค่ะขอขอบคุณทุกๆคนค่ะ